สไปค์ อืออือโอ้โหเกือบแพ้ครับ เกือบแพ้ มาได้เล่นตัวอะไร มีน้ำแข็ง มีน้ำแข็งเหรอ มีน้ำแข็งก็ต้องเล่นน้ำแข็งหรือเปล่า ใช่ไหม อ่า มีน้ำแข็งแล้วก็ต้องเล่นตัวน้ำแข็งครับ อืม อืม อันนี้ได้เปรียบต้นเกมแน่ๆ อันนี้รีฟรีหลังๆ ไม่ค่อยดีเลยฮะแต่ละอัน เอาดาบไหม เล่นต้นเกมมาแล้วครับ อันตีฮะ แล้วก็ อันตีครับ สไปเพิ่มเลือดไปฮะ คอมนี้ไม่น่าแพ้นะ ตัวต้นเกมมีเราอะ ตัวนี้ก็ต้นเกมนะ เนี่ยสองตัวนี้ต้นเกม เขาไม่อัพ เราต้องชนะบ้างแหละ ใครเนี่ยเขาไม่อัพเห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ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  ไม่รอด <laughs> ได้เวลาหกสิบครับ ชนะอีกห้าสิบได้เป็นร้อยกว่า โอเค แล้วก็อันติฟรีได้ หลบเราไม่เล่นนะ อันติไหม ติฮิวอะได้เปรียบแน่นอน อันติฟรีครับ อัพก่อนได้เปรียบครับ โอ้ยมีคนจะเล่นอันติหลายคนนะเนี่ย อุ้ยมีตัวเหมือนเรานี่นะ คุณเล่นตัวเหมือนผมได้ยังไง เสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับ อุ้ยเขาเอาดาบมาเหมือนเราด้วย มาคนนี้เขาชนะมารอบที่แล้วครับ ด้วยการป่าไม้ใส่คนอื่น อุ้ยแรงนะเนี่ย นี่ แต่ว่าเราก็แรงเหมือนกัน เรามีฮิวด้วย บอกไว้ก่อน เนี่ย ต้องอัพฟีดด้วยนะ ฟีด คลิฟรีฮะแล้วก็ ฟรีต่อวีไม่มีครับ ฮิวมีอันเดียว หลบฟรีอาจจะดีกว่าครับ หลบไม่มี อันติอ๋อ เจ็ดจุดห้า หลบมาก็ได้ครับ ขี่มา โอเคอันติได้อัพเป็นหนึ่งขั้นแล้วครับ คนนี้เขาไม่อัพฮะเราก็ชิงชนะมาก่อน ปั๊บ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  ชนะแน่ๆนี่แน่ อุ้ยเขาไม่อัพกันเลยดูดิ จะให้ผมได้เปรียบไปถึงไหนกัน อืม คีเราก็ไม่ได้เยอะนะเอา แหวกแหวกนะฮะ อันติบูนนะ แล้วก็สไปร์อันติ โอเคยังไม่เอาแบบ เก็บไว้นิดนึง ได้เพิ่มอีกตั้งสิบบาท มาแล้วเจอฝาแฝดครับใส่อันติมาแล้วด้วย อุ้ยมาทรงอย่างนี้ มาทรงนี้ อันติเขาเร็วกว่านิดนึงฮะ แต่เราอันติฮิวครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รีเหรอ เรามีชนะแล้ว น่าสนใจนะ หนังสือกับอันนี้ Obtain skill that same the last one นะ Receive this again อันนี้ก็เล่งอ่ะสมุดก็ได้ครับ สมุดสองรอบฮะ random ก็เอา เอาฟรีไปปึ๊บ after cat โอเค ได้ครับอันนี้ ยังไม่อัพนะงานอะ สิบแปดทุกหนึ่งวิเหรอ มีคนเล่นสไปค์หนึ่งฮะ อย่างละ เก็บเงินครับ คนนี้ อาจจะพอสู้ได้หรือเปล่า วิเขาอัพอะไรไม่เยอะเลยนะ เออโหโดนจุก จุกอะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเขาดอทไปสองที โอ้เกินเกินไฟ โอ้ดูภาพช้าได้เลยเนี่ย เสียไปหนึ่งรอบฮะ ก็เอาสไปซ์มา หลบธรรมดาครับ แล้วก็ อยู่ธรรมดา น้ำแข็ง อ่า อันนี้ได้ครับ นี่แหละที่เราอยากได้ เก็บไว้ก่อนนะ นี่เหลืออัพเลย อัพเลยก็ได้นะ แน่ๆเราต้องอันติสักสองรอบอยู่แล้วอะ ปั๊บ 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 สไปซ์ทำให้อันติเราไม่ขึ้นเลยเหรอ อันนี้รอบแรกฮะ แล้วก็รอบที่สองมาแน่นอน โอเค ตัวนี้เขาไม่มีของอะ <laughs> ก็ว่าทำไมครับ โอ้ยแต่เขาอยู่นะ เห็นไหม เหมือนแบบเขาดูเชิงก็แบบว่าไม่เล่นอะไรกันบ้าง มา เรารีหาอันติฮะ ดอทฮิว ไม่นะ ไม่เล่น โอ้เต็มแล้ว แล้วก็ สตันด้วยอะ นี่สำคัญไหม สำคัญอยู่นะ โอเค สองร้อยเก้าสิบครับ เดี๋ยวอันติมูลต่อ เอ้ย ยังไม่มีคนเล่นฟีดนะ คนนี้ใส่ดาบเหมือนเราครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สไปร์เราเลือดเยอะอยู่ ยิงไปแล้ว สไปร์ลูกที่สองครับ ลูกที่สามครับ โอเค สวยงามนะ แต่เกือบแพ้เหมือนกัน อันติมาครับ แล้วก็สไปร์ ไม่เล่นนะ อันติมาครับ หลบ หลบไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ ถ้าฮิว ฮิวแล้วจะได้อะไรบ้าง ฮิวต้องอัพฮิวแล้วได้วูนเนี่ย ไม่งั้นฮิวเราก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ มา คนนี้เล่นหลบฮะ หลบเขายี่สิบเจ็ดแล้ว พอๆเรานะ แต่เวทเขายังหลบไม่ได้ฮะ เวทเขายังหลบไม่ได้ เรียบร้อยครับ โอ้แต่แรงอยู่นะ แรงมาจาก อันติแล้วก็ persistent นะ explosion อัพหลบธรรมดาไปครับ แล้วก็ อันติมาอีกแล้ว ยังรีต่อเนื่องฮะ อันติครับ อืม อุ้ย ทรงมาดีนะเนี่ย ยังอุ้ย มีคนเล่นแก้น้ำแข็งแล้วครับ เขาหลีก เขาฉีกฮะ ไปทางน้ำแข็งครับ เพราะว่าอันติเขาไม่ทันเราอะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ปั๊บ มาปึ๊บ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  อันติครับ เรียบร้อยอะเรียบร้อยก็แย่แล้ว โอ้โห นิดเดียว แพ้ได้ไงเนี่ย รีเพิ่มเลือดครับ รีสามรอบเพิ่มเลือดหนึ่งอะ อุ้ย เอาเรื่อง มาแบบเงียบๆนะเนี่ยคนเนี้ย สไปร์อะแล้วก็หลบครับ ทีนี้ อันติหลบครับ เอาได้ก่อนซะงั้น งั้นโยกไปน้ำแข็งเลยครับ เดี๋ยวนะเก็บเงิน ไม่เก็บ <laughs> ไม่เก็บเฉย เฮ้ยปิดเขาได้เปล่าแบบรวดเร็ว เรียบร้อย อ่าโอเค ถ้าได้สตันนี้ ตึงนะ บอกเลย ปิดเขาเร็วมากครับ วิโรนสองเองเขามีของดีใช่ไหม โอเคอันติครับแล้วก็ เพิ่ม damage ได้นะ เพิ่มความถึกนิดนึงฮะ ได้น้อยฮะ คีวูนอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ เพิ่มนิดนึงครับ ถ้าสไปเราไม่แตกอันติเราก็น่าจะมาเรื่อยๆฮะ อุ้ยรีไม่ครบ รีไม่ครบ อือเรียบร้อยหนึ่งทีฮะ สองทีครับ สามทีครับเรียบร้อยฮะ damage น้ำแข็งไม่เท่าไหร่เลยอะ รีไม่ครบด้วย อ่ะรีหนึ่งครับสไปรีสองอ่ะ รีสามครับเอาเลือดก่อน โอเคสไปขี้เหรอโอเคนิดนึงฮะ ฮิวครับ เก็บก่อนฮะ ชนะแล้วสองตัวนี้ตัวนี้ชนะแพ้ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ก็น่าชนะครับ ตัวนี้ไม่เคยลองนะต้องลองหน่อยแล้วปึ๊บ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  โอเคเป็นหนึ่งทีฮะ รอบที่สองครับ รอบที่สามครับ รอบที่สี่ฮะ อุ้ยกับแพ้ ต้องต้องสตัน สตันนานกว่านี้ รีหนึ่งครับ อืม ไม่เอาอะ อันนี้ดีอะ เพิ่มน้ำแข็งไหมครับ หลบไปเลยนะ รีสองอะ รีสามครับ บูนนิดหน่อยอะ สไปเลือดเต็มอะ อันติคีครับ น้ำแข็ง อาจ น่าสนใจนะ โอเค ตัวนี้ปึ๊บ โอเคครับ ชนะอยู่อะ สไปไม่ระเบิดก็ ได้ละ สไปไม่ระเบิด แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ไม่เอาอะ อ่ะ เอามาหนึ่งก็ได้อะ ดีสองอะ อู้เต็มอะ ดีสามอะ เก็บเงินก่อน อันนี้ได้อัพแน่ๆ เพิ่มเลือดไปอะ ยี่สิบแปดแล้ว ตอนนี้ฮิว ตายไปฮะ ตี ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอเคครับ อืม อืม แค่นี้ก็รุนแรงแล้ว น้ำแข็งอันติได้อัพแน่ๆฮะ หลบ ข้ามไปก่อนนะครับ ข้ามไปก่อนนะ ข้ามไปก่อนนะครับ คิธรรมดาให้คลิเราจะทำให้ได้ energy ฮะ เราต้องอัพคีเวทฮะ ถ้าอัพอันนี้คีเวทก็ต้องตามมา เลือดเต็มอยู่ เขาอันติแล้วเหมือนกัน เอ ถ้าเจอกันจะเป็นยังไง คนนี้เราแพ้ครับครั้งที่แล้ว โอ้โห ชนะได้ครับ อุ้ย เขาแพ้คนอื่นอยู่เหรอเนี่ย ประเด็นเล่นเหมือนกันด้วยดิ ขี่มา แล้วก็ วูนเรามีหนึ่งครับ แล้วก็สอง สาม อาจจะได้ฮะ รีไปก่อนนะ เพิ่มอัลติเมทครับ รีฮะ ติฮิวฮะ อัลติฟรีครับ เต็มแล้วด้วยสี่ อัลติเมทครับ โอเค ยังไม่รีเพิ่มนะ อุ้ย เขาหลบ หลบโหดแล้ว สไปค์ อืออือโอ้โหเกือบแพ้ครับ <laughs> เกือบแพ้ เราต้องต้องแรงกว่านี้ หรือเปล่า วูนนะ ได้นะ โอเค สไปรีโคเวอร์มาครับ โอ้โหดีทุกอันเลย อือได้ฟอร์โนวาด้วยครับ เต็มเรียบร้อยอะ ถ้า recover เราจะได้อะไรบ้าง ไม่ได้เลยครับ แต่ถ้า recover จะ infect วูนนิดหน่อยอะ เก็บไว้ก่อน มาเจอร่างของทอนเอกครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เรียบร้อยอะเลือดไม่ลดเลย ขอสตันอีกสักหนึ่งได้ไหมโอ้เต็มแล้วนี่ โอ้แย่เลยอย่างนี้ น้ำแข็งไปแล้ว เพิ่มบูนะ damage เราเพียงพอแล้วตอนนี้ ที่เฉียดเฉียดคือคนนี้ เราก็ต้องเพิ่มคีย์เพื่อจะเอา damage เพิ่มครับ อ๋อ deal damage นะ แล้วก็ มาครับคู่ปรับที่สูสีกับเรามาละยิงไปทีนึงฮะ ปึ๊บ สูสีกับเรามาก คือดีนะ <laughs> โอ้ย เกือบตายอ่ะ เดี๋ยวนะถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้อง ต้องคีเวทครับ หาคีเลยเฮ้ยเขาตายแล้วนี่ อ้าวไม่เหลือคู่แข่ง เออคลีมาแล้วสไปเคีย ก็ น่าจะ น่าจะจัดหมดแล้วตอนนี้ ไม่เข้าฟูรี่ด้วย อันติมา ต่อวีแบบ มา ปึ๊บ โอ้โหลูกเริ่มเรียบร้อยอะ โอ้หมดหวังแล้วครับเขา ผมจะทำให้เขาตายไวกว่านี้ครับโดยการอัพคลีกับฟูเนี่ย เนี่ย ขอคลีได้ไหม อ่ะไม่ได้แล้ว น่าจะจบแล้ว คุณต้นต้นเอกหรือเปล่าคนไทยหรือเปล่าคุณต้นเอก ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยได้ที่หนึ่งนะตัวเนี่ย ครับ เปิดก่อนได้ปูดแน่ๆ เรียบร้อยอะ จบหรือยังอะ หุย เขามีอะไรทำให้ไม่ตายครับ อ๋อเลือดเขาเหลือใช่ไหม งั้น ผมจะช่วยโดยการผมจะหาคลีต่อฮะ คลีครับ คลีฮิว คลีฟีด คลีน้ำแข็งอะโอ้โหมาไม่ทัน คือ skill เราเป็นเวทเนาะถ้าคลีนี่ก็คือแบบ รุนแรงอะ เขาจะกันยังไง บึบ อ๋อเขาอัพคีด้วยเรียบร้อยอะ เก็บไปเรียบร้อยครับกับ mage น้ำแข็งของเราอะ ใช้เป็น Triumph Sword นะแล้วก็ฮิวครับ กิมัวเหรออ่านว่าอะไร Journal ฮะกิมัวอัพไปแปดครับสำหรับน้ำแข็ง อันนี้เอามาเพิ่มเลือดท้ายเกมแต่ เราไม่ค่อยแพ้เนาะก็เลยได้เปรียบนิดนึง อันนี้ skill เต็มเกือบหมดนะโอ้โห นานๆเห็นทีนะเนี่ย เหลืออันนี้นิดเดียว ครับแล้วก็น้ำแข็งอะ ตอนแรกอัพเพื่อตัดอีกคนนึงอีกคนนึงเขาเล่นน้ำแข็งครับเราก็ต้องตัดเขาสไปครับอัพ ให้มันยืน ยืนก่อนเราตายอะ ก็เพิ่ม ulti ครับ ulti รัวๆเลย โอเคครับยืนไม่อยู่อะ damage เราก็ ค่อนข้างรุนแรงนะ โอเคจบแล้วครับ